แม่ ทอง
เอา หนูไปเอามาจากไหนเนี่ยลูก
ฮัลโหลจ้ะแม่ หนูยังไม่ได้งานเลยอะจ้ะ ที่โรงงานเย็บผ้าเขายังไม่รับคนเพิ่มอะจ้ะ แต่ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้หนูจะลองไปดูโรงงานอื่นๆด้วย แล้วแม่หิวข้าวไหม ถ้าแม่หิวข้าวอ่ะแม่กินข้าวก่อนได้เลยนะจ๊ะ ในตู้ยังมีปลาทูอยู่ แม่กินก่อนได้เลยนะ เดี๋ยวฉันจะเดินหางานไปเรื่อยๆนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเย็นๆฉันจะรีบกลับจ้ะ จ้ะแม่ ทำไมงานมันหายากขนาดนี้เนี่ย ตังก็เหลือไม่ถึง200แล้ว
แม่หนูจ๊ะ ช่วยอะไรป้าหน่อยสิ
ช่วยอะไรเหรอคะ
พอดีว่า ป้ารับไส้กรอกเข้ามาขาย แล้วถ้าป้าขายไม่หมดเนี่ย ป้าก็จะไม่ได้กำไรอะไรเลย ตอนนี้เนี่ยป้าเหลืออยู่หนึ่งไม้ ยังไงแม่หนูช่วยป้าซื้อหน่อยนะจ๊ะ
ก็ได้จ้ะ เท่าไหร่จ๊ะ
20 บาทจ้ะ
20นี่จ้ะ20
ขอบใจมากนะจ๊ะแม่หนู ต่อไปนี้เนี่ย หนูจะรวยแล้วนะ
หนูจะรวยได้ไงอะจ๊ะ หนูยังตกงานอยู่เลยจ้ะ
ไส้กรอกเนี่ยจะทำให้หนูรวย
ไส้กรอกจะทำให้เรารวย งงอะ
แล้วจ้าโชวินนี่
รอนานมากเลยนะนี่ตั้งแต่เลื่อนตำแหน่งนี้แต่งตัวดูดิบดูดีเลยนะเนี่ย
นี่ถ้ามีสีอีกฉันจะเอามาใส่ให้หมดเลยนะ
เยอะไปป่ะนี่แล้ววันนี้เราจะไปกินอะไรยะ
ฉันว่าเราไปกินในห้างกันบ้างไหมฉลองแบบเงินเดือนขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ดีร้านแถวเนี้ยฉันไม่กินหรอกฉันจะกินบนห้าง
โอ้ยคันคอ นี่ฉันว่าฉันจะไปทำเล็บด้วยแหละจะไปทำสีเล็บซะหน่อย ฉันว่าเราไปกันเลยดีกว่าไหม
ชเวนนี่โอลิฟ
ว้าย อีแดนนี่
เพ่นสิ
ไปสิแก
อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ เจอตัวจนได้อะ
ทำไมเลยยะ มีธุระอะไรกับฉัน
พวกแกสองคนอะมันจริงๆเลยนะ ทำเครื่องจักรเสียแล้วโยนความผิดมาให้ฉันอะ จนทำให้ฉันต้องโดนไล่ออกเลยอะ
เออ
ไล่ออกแล้วไง
ใช่ช่วยไม่ได้นี่ใครใช้ให้แกโง่เอง วันนั้นพวกฉันสองคนก็แค่มาทำงานสายแล้วก็เลยอยากจะทำดีเอาหน้าก็เลยไปเปิดเครื่องจักรเองแต่เครื่องจักรโรงงานน่ะมันห่วยมันเสียเองอ่ะแล้วพวกฉันจะให้ฉันทำยังไงจะให้ฉันไปบอกหัวหน้าเหรอว่าพวกฉันสองคนน่ะทำเครื่องจักรพัง <laughs> แต่ก็เป็นโชคดีของพวกฉันสองคนนะที่แกเนี่ยได้มายืนอยู่ตรงนั้นพอดี <laughs> แล้วหัวหน้าเขาก็เดินมาพอดีเลยอ่ะจังหวะดีดี
พวกเราก็เลยโยนโทษให้แกเนี่ยเป็นคนผิดทำเครื่องจักรเสียวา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 ยรู้ไหมว่าตั้งแต่แกออกไปเนี่ยเราสองคนได้เลื่อนตำแหน่งแทนแกแล้วเป็นไงเงินเดือนขึ้นเยอะเลยอ่ะอุ้ยเราสองคนเนี่ยชีวิตอยู่สบายที่สำคัญนะพ่อกับแม่เราเนี่ยอยู่ดีกินดีมากขึ้นด้วยแหละ
หืม
อย่าหยุดนะฉันมีอาวุธนะฉันตีตายเลยนะ อย่าเข้ามาเดี๋ยว
พวกแกสองคนรู้ไหมอ่ะพอฉันโดนไล่ออกจากงานอ่ะฉันตกงานฉันหางานทำไม่ได้แม่ฉันก็ป่วยอยู่ด้วยอ่ะ
แล้วไง แม่แกไม่ใช่แม่ฉันซะหน่อยแกก็มีหน้าที่ดูแลแม่แกไปสิและอีกอย่างนะเรื่องที่แกตกงานอ่ะมันก็เป็นหน้าที่ของแกที่แกจะต้องไปหางานทำเองจะมาร้องแร่แหกกระเชอบอกพวกฉันทำไมพวกฉันช่วยอะไรไม่ได้หรอกอย่า อีบ้าเอาไป แกแล้วถุงอะไรอ่ะ
ตายแล้ว มีเศษผักด้วยอ่ะ ว้า
อ้าย
ย
ไส้กรอกอีสานเหรอเนี่ย
มีอยู่ชิ้นเดียวนี่ถึงขนาดตกงานไม่มีเงินซื้อไส้กรอกกินหลายๆอันเลยจ้ะกินอยู่อันเดียวมันจะอิ่มได้ยังไงอ่ะ
ตายแล้วชีวิตตกต่ำน่าสงสารจังเลยอ่ะ
ถ้าเราจะเอาไปกิน
อย่าเลยสงสารลูกหมาตาดำๆเถอะจ้ะ
เพราะฉะนั้นเธอก็เอาไปกินถึงยาก
ไปดีกว่าเราไปหาอะไรอร่อยๆกินดีกว่านะชวินนี่
นะ
บายอ่ะ
กลับมาแล้วจ้ะแม่ ฉันยังหางานทำไม่ได้เลยอะแถมวันนี้ยังเจอโอลิฟกับชวินนี่อีกสองคนนั้นที่ทำให้ฉันโดนไล่ออกจากโรงงานเก่าอะจ้ะ พูดแล้วก็โมโหชะมัดเลย
ปล่อยเขาไปเถอะอย่าไปโกรธเขาเลยลูก
แต่เขาสองคนทำให้หนูโดนไล่ออกเลยนะจ๊ะแม่
เชื่อแม่เถอะ คนที่มันทำไม่ดีไว้กับคนอื่นนะ สักวัน เวรกรรมก็จะตามมันทันเองแหละลูก
แต่ฉันก็ยังไม่หายโมโหอยู่ดีอะจ๊ะแม่
งั้นเอางี้ เอาไป นี่ ก้อนหิน แบมือมาสิลูก แบมือมา กำสิลูก กำแน่นอีก แน่นอีก แน่นแน่นกว่านี้
โอ๊ยแม่ ฉันเจ็บจ้ะ
อ้าว เจ็บแล้วกำไว้ทำไมล่ะลูก
ก็แม่ให้หนูกำอ่ะไม่มีเหตุผลเลย
ก็เหมือนกับหนูนั่นแหละ คนอื่นก็ทำให้เจ็บแล้วก็ไม่ยอมปล่อย ก็ไม่มีเหตุผลเหมือนกันแหละ ถ้าหนูปล่อยออกมานะหนูก็ไม่เจ็บแล้ว พอถึงยังไงนะไอ้สองคนนะเขาก็ไม่มาเจ็บกับหนูด้วยหรอกมันไม่รู้สึกรู้สาหรอกลูก ปล่อยออกมาดิ ก้อนหินเนี่ยมันก็เหมือนความทุกข์ในใจของหนูนั่นแหละ เก็บไว้กับตัว มันก็เจ็บ ปล่อยมันทิ้งไปนะลูกนะ
จริงด้วยจ้ะแม่ ความทุกข์ก็เหมือนก้อนหิน ยิ่งกำก็ยิ่งเจ็บ ฉันว่าฉันกินไส้กรอกดีกว่า แม่กินข้าวแล้วใช่ไหมจ๊ะ แม่ ทอง
เอา หนูไปเอามาจากไหนเนี่ยลูก
ตอนนี้เนี่ยป้าเหลืออยู่หนึ่งไม้ ยังไงแม่หนูช่วยป้าซื้อหน่อยนะจ๊ะ
ป้าขายไส้กรอก เดี๋ยวฉันมานะจ๊ะ ป้าคนขายไส้กรอกเมื่อกี้หายไปไหนเนี่ย ป้าอยู่ไหนเนี่ย
ตามหาแม่ค้าที่ขายไส้กรอกอยู่เหรอคะ
ใช่ค่ะ พอดีเมื่อกี้ฉันซื้อไส้กรอกไปอะค่ะ ป้าเขาเอามาขาย ฉันก็เลยอุดหนุนป้าเขา แต่พอฉันกลับบ้านไปอะค่ะ ฉันเจอทองเนี้ยอยู่ในถุงผักอะค่ะ คิดว่าเป็นของป้าก็เลยจะเอามาคืนค่ะ
ไม่ต้องเอาไปคืนป้าเขาหรอกค่ะ ป้าเขาตั้งใจให้คุณค่ะ
ตั้งใจให้ฉันทำไมอะคะ
นี่คุณจำฉันไม่ได้เหรอคะ คนที่คุณช่วยไว้เมื่อตอนนั้นไงคะ
คนจรจัด คุณ
หิว
หิวเหรอ อืม ข้าวแล้วก็น้ำของฉัน ฉันให้
หนาว
หนาว โห ตัวร้อนจี๋เลยอะ อ๋อฉันมียาติดกระเป๋า นี่ยานะ กินข้าวกินน้ำแล้วก็กินยานะ จะได้หาย ฉันไปก่อนนะ ใกล้ถึงเวลาเข้างานแล้วอะ อ๋อ คุณนั่นเอง
ค่ะ แล้วก็คนที่ขายไส้กรอกให้คุณเมื่อกี้คือแม่ฉันเองค่ะ
ป้าขอบใจหนูมากเลยนะจ๊ะที่วันนั้นช่วยเจ้าบิ๋มมันไว้ ถ้าหนูไม่ช่วยเนี่ยไม่รู้ว่าไอ้เจ้าบิ๋มมันจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนั้นน่ะไอ้เจ้าบิ๋มมันเกิดอุบัติเหตุ จนความจำเนี่ยมันจำอะไรไม่ได้ก็เลยออกไปจากบ้าน แต่ตอนนี้เนี่ยมันหายแล้วนะ
ส่วนทองนั้นน่ะ แม่ฉันน่ะกะจะยกให้อยู่แล้ว ไม่ใช่แค่นั้นนะ ยังมีนี่ด้วย
นี่จ้ะ
โห
500,000 บาทจ้ะ ฉันกับลูกสาวเนี่ยให้เธอ500,000 บาท เพราะว่าฉันกับลูกสาวได้คุยกันไว้ ว่าจะดูใจเธอถ้าเธอเจอทองในถุงผักเธอจะเอามาคืนเราไหม และตอนนี้ฉันก็รู้แล้วว่าเธอเป็นคนดีแล้วก็ซื่อสัตย์ ฉันก็เลยอยากจะให้รางวัลเธอเพิ่มนะจ๊ะ
แล้วไม่ใช่มีแค่นี้นะ ฉันได้ยินแม่พูดมาว่าเธอยังไม่ได้งานทำ เธอสนใจไปทำงานกับเราไหม ตอนเนี้ยฉันเปิดโรงงานไส้กรอกอยู่ เลยอยากให้เธอเนี่ยไปดูแลจัดการแผนกเครื่องจักร โดยที่ฉันเนี่ย จะให้เงินเดือนเธอสตาร์ทอยู่ที่70,000 บาท เธอสนใจไหม
โห สนใจค่ะ ได้เยอะกว่าที่เก่าตั้ง7 เท่าแน่ สนใจค่ะ สนใจ ขอบคุณมากนะคะ
นี่แหละค่ะเพื่อนๆหมั่นทำความดีช่วยเหลือคนอื่นยามที่เขาลำบากตกทุกข์ได้ยาก เมื่อถึงคราวเราที่ตกทุกข์ได้ยากก็จะมีคนมาช่วยเหลือเรา เหมือนดังคำที่ว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ เพื่อนๆทุกคนหมั่นทำความดีกันนะคะ